ก็ขอกราบสวัสดีครับผมก็อยู่กับช่องเอิร์ธครับผมก็คลิปที่แล้วผมก็เล่นใน PC นะผมนะแต่อันนี้คือในมือถือนะครับ HP นะผม วันนี้ผมจะมาเล่น มาสไรเดอร์ดีเค นะครับ เล่นยาวๆเลยทั้งนั้นอ่ะ มีตัวให้เรียกให้มีตัวให้เปลี่ยนไหมครับผมมี เอาตัวนี้นะเราไม่ต้องไปเปลี่ยนมาเนาะ คูกะ ตัวไฟโอเคไปโกครับดิน ใส่เดียวได้หมดไม่เคยตีไกล ไหวชิว พระเอกมาแล้วบอก มาผมชุบปั๊บไอ้หลบอีต้นเหรอน้องชายเจอผมหน่อยไหม นี่โดดคันไปหน่อยนี่หลบอุ้ยเฮ้ยโดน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งใช่เล่นเลยอุ้ยเก่งเหรอ เก่งเก่งก็ต้องเอาให้สุดนะน้องพี่ไม่ปล่อยเองนะ ขอก่อนนี่ผมไม่ปล่อยเองแต่เสียงผมจะเหียบๆเลยก็ขอไฟแล้วนะผมนะ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยเย็ดเย็ดหูตึงตึงคนนี้มันตึงจริงของแท้คนนี้ของแท้คนนี้ของแท้ ไฟ คลิก เจอท่ากระโดดหน่อย ไหวอยู่กระโดดกัดคอกระโดดยิงหัวแตก หัวแตกเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวตุ่ม ตุ่มยังตุ่มคือตายไส้ควาย จะมายุ่งอะไรกับมาริเดอร์ดีเคครับน้องๆจบยาว มาผม part 2เอาผม เฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมแปลงร่างเป็นพี่ไฟดีกว่ามาผมก็อยากเล่นอยู่พอดีพี่ไฟแหละมา คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันพี่ไฟครับผม คลิปหน้ายาวๆเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเยสเยสตึงตึงพี่ไฟกูไม่ไหวว่ะพี่ไฟบอกไม่ไหวอ๋อพี่แบบพี่โคตรตึงได้น้องนี่ไงตึงได้แบบไม่ต้องใช้พี่กีเกตไง <laughs> นี่มันต้องปรับ skill เลยน้องแต่พี่แบบจะเอาใส่เดี่ยวได้หมดไม่เคยส่องกู้ใคร เจอข้าหน่อยแต่ไม่ใช่ท่าของเขานะท่าของอีเคนะผม <laughs> ก็ท่าของอีเคปรับกระโดดงัดคอ แบตบันโยกอะไรเงี้ยไม่ใช่ยิงหัวฮัลโหลมั่วแล้วไม่ได้ RUK ฮัลโหล มันคนละเกมกันน้อง ไม่โดดงัดหัวไม่เต็มเต็มเงื้อคาดินไม่ดีควายไม่ตะบานโยก โอ้โหก็ไม่กับโม ขี้โม้ไปเรื่อยกดซับด้วยขอผ่านนะคะ คือถ้าผมชนะคือก็เล่นต่อเรื่อยๆนะถ้าผมแพ้ก็จะจบคลิปนี้แต่ผมคงไม่จบคลิปนี้หรอกนะมีสองคนนี้ผมจะไหวหรือไม่ต้องไปดูกัน นะครับผม คงจะไหวแต่เนาะเพราะคนนี้เก่งอยู่แล้วขนาดไม่เด้อผม ไม่โอ้ยโดนแล้วเฟี้ยววะ พี่เกจะเอาให้เหนื่อยใจยังไง เนี่ยพี่เกเขาแบบยิงก็ต่อยก็ไม่โดนเนี่ยนะเนี่ยนะพี่เกแบบบทพี่ปู นี่บัตรพี่ปูเข้าไปร่องอันนี้เอาตายตายตายเอาโดนสวนโดนสวนแล้วพี่ก็กลับมาได้ กลับมาได้ก็สวนกลับไปดิน้องไหวชิวนี่กระเด็นกระเด็นกระยอน <laughs> คิดว่าเองเฟี้ยวนั่นเลย เย็ดดูกันได้หมดเลยกันอะไรได้น้องเพี้ยนปะเนี่ย อ๋อจบท่านี้น้องโดนพี่เล่นแล้วเรียบร้อยน้องโดนพี่เล่นแล้วเวนแน่นนี่ เวนแล้วไงน้องผมกดท่าผิดมันกำลังเฟี้ยวเลยเมื่อกี้ โอ้โหพี่กำลังเฟี้ยวเลยเมื่อกี้นี่ มา ตึงเหรอน้องตึงเหรอตึงเหรอตีเน่ตีเน่ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ จบเลยไม่ไหวนะไม่ไหวไม่ไหวนะไม่ไหวนะ แค่นั้นแหละมาต่อครับผมรอบที่สอง เย้โอ้โหเย้ดูทำมันเฟี้ยวแบบพี่เฟี้ยวจังเลย พี่ใช้เพื่อนมาโอ้ยลุมกระทืบผมคนเดียวเลยพี่ลุมกระทืบผมคนเดียวเลยเหรอเกินไปแล้วเปล่าน้อง นี่ไงเจอท่าโดดคัดหน่อย โอ้ยอุ้ยอุ้ยมีสิทธิ์จะแพ้ได้แต่ผมเอาจริงได้น้องไม่ต้องกลัว <laughs> ถึงเวลาโอ้ยเมื่อกี้โหเมื่อกี้สาเล่นสดตึงแล้วเมื่อกี้โหไม่ไหวแล้วนั่นเนี่ยน่ะไม่ต้องขึ้นมาไม่เนี่ย <laughs> จบข่าวถ้าน้องอุ้ยเฮ้ยเบ้ยโหมันใช้ท่าด้วยเวยแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบดอยแล้วผมเกือบดอยเลยเมื่อกี้ เกือบดอยแล้วน้องเมื่อกี้เนี่ยไหวอยู่เฮ้ยนี่ไงไหวอยู่น้องชิวจ้า จบข่าวน้องเจอกัน โอ้โหไม่ง่ายเลยเล่นแบบนี้ง่ายเลย เนี่ยโอ้โหเกินไปแล้วเป้า <laughs> แต่ละคนโคตรตึงโคตรอันตรายโอ้โหเจ้าจอส เจอกับใครเนี่ยพี่หนุ่มหนวดพี่หนุ่มใส่หมวกกันชอย เฮ้ยพี่หนุ่มบอกเฮ้ยมีปืนแล้วเฮ้ยปืนเฟี้ยวพี่ โอ้ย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 ทำให้ผมแสบใจแล้วพี่นะนี่แสบใจเดี๋ยวผมก็เอาเรื่องพี่ได้ ไอ้รู้จักแบบพี่ไฟเปล่าพี่ไฟในเรื่องฟอนน้ำ <laughs> เอ้ยไม่ใช่คนละอันแล้วคนละเกมนะไม่ใช่ฟอนน้ำออนไลน์ไม่ใช่ ไอ้พี่คุณจักเปล่าครับคืออุ้ยเหมือนผมปัก skill เมื่อกี้เฮ้ยโดยกู ปึ๊บปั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 ๊บปิ๊กเก่งเก่งขนาดไหนแต่เจอผมท่าโดดถีบไปเดี๋ยว <laughs> เจอกันได้อุ้ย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 เมื่อกี้กดแล้วเมื่อกี้ skill ผมพลาดได้ยังไง หมั่นไส้แล้วนะเอ้ยจะหมั่นไส้กับพี่ชายแล้วนะ ปั๊บนี่ ไม่ไหวนะเมื่อกี้พี่ชายอุ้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 ยโดนเตะโดนเตะ โหเรียบร้อยรู้ข่าวโอ้รู้มือรู้มือแค่นั้นแหละรู้มือ จบข่าวครับน้องๆเอายังแล้วรีเคยังไหวอยู่ สองเกมติดไงมันสองเกมไงน้อง คึบ จะฆ่าหน่อยมากายร่างซะโดดถีบซะน้องชิวๆ โอ้ชิวเกินเนี่ยโดดแบบเม็ดเดียวระบาดโยกเนี่ยกระโดดงัดปั๊ม